มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้มีความน่ารักของคู่จิ้นคู่นี้ วอร์วนรัตน์ที่เซอร์ไพรส์วันเกิดหยิ่นอานันท์พร้อมกับมอบของขวัญให้อีกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ส่วนของขวัญชิ้นนี้จะเป็นอะไรต้องให้เจ้าตัวมาเฉลยส่วนอีกคู่ก็เซอร์ไพรส์เก่งเหมือนกัน นั่นก็คือพีพีกฤษฏ์ก็บุกไปเซอร์ไพรส์วันเกิดบิวกิ้นถึงห้องนอนกันเลย ส่วนของขวัญวันเกิดก็ตั้งใจเลือกให้สุดๆ รับรองว่าฟังสัมภาษณ์แล้วมีเขินแน่นอน และปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่อวินเมธวิน ส่วนจะเจอพี่ๆนักข่าวซอกแซกถามประเด็นไหน เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ เราก็ไป ก่อนวันเกิดแล้วไปทำบุญที่วัดนะครับ
อืม
ที่ไหนนะ
อ้าว
อ้าว
ผมจำไม่ได้อะผมจำไม่ได้อะ
ถามใครถามพี่เหรอ ถามพี่เหรอ
น่าจะอยุธยาก็ไปทำบุญแล้วก็วันนั้นก็ถ่ายรายการกันด้วยนะครับก็ขับรถไปแล้วก็วันเกิดเขาจริงๆเราก็ทำงานใช่ใช่ใช่
เออ
ก็เลยเรียกว่าไปเลี้ยงฉลองกันก่อนล่วงหน้า
ก็เลยเออได้ ใช่ครับ
จริงๆเรามีกิจกรรมทำด้วยกันทุกปีอยู่แล้วไหม
จริงๆมันบ่อยนะมัน
อืม
อืม
บ่อยไม่ใช่เฉพาะวันเกิดหรือวันสำคัญอะไรเราก็ ทำเรื่อยๆก็เวลาว่างเราก็จะไปเที่ยวบ้างที่ใกล้ๆอะไรเงี้ยกินข้าวกันบ้างเตะบอลอะไรเงี้ย
อย่างรอบนี้มันพิเศษกว่าเดิมหรือว่าเดิมเลย
มันก็เหมือนคล้ายๆทุกครั้งครับเราก็จะไปที่ใกล้ๆเพราะว่าเราไม่ได้หยุดไม่ได้มีวันหยุดยาวๆแล้วถ้าเกิดมีวันหยุดยาวๆเราก็
ทุกครั้ง อืม
plan กันไปเที่ยว
อืม
มีของขวัญอะไรให้ไหมคะ
นี่ให้ไปแล้ว
เออ
เป็นอะไรอะไร
บอกได้ไหม
ให้ทายดีกว่า
พี่เหรอ
ทายถูกผมให้เลย
ฮะ
อันนี้แฟนคลับรู้ไหมว่าเราให้อะไร
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
อ่ะแล้วพี่จะถูกได้ไงวะ
ที่ดิน
ฮะ
ก็มีแบบ
ที่ดิน
บ้านรถกระเป๋า
เป็นที่ดินแต่ <laughs> ใช่
โทรศัพท์ iPhone 15
โทรศัพท์
iPhone 15 Pro Max
อ่ะใบ ใบใบอ่ะใบเป็นของใช้
ฮะ
เป็นเครื่องประดับ
เครื่องประดับหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นของ ที่เป็นมีสาย
กีตาร์
กำไลสร้อย
เส้นสร้อยคอ
ไม่มีใครให้ถูก
ไม่ต้องทายถอดหรอกอ่ะจริงๆไม่มีเลย
มีใครถูกไหม โอเค
อืม
มันมีความหมายยังไงบ้างกับของขวัญชิ้นนี้ที่เราให้เขา
มันมีเพราะว่า คือ มันเกี่ยวกับ character
อ่า
ของ
ของ
อะไรอ่ะ
เขาของตัวละครหรือของเขา
ใช่ใช่ไม่ของ
ของตัวตนเขา
เรียกว่าโดยรอบดีกว่าผมซื้อให้เผื่อเขาแบบว่าเอาไปใช้เพื่อเสริม
อ๋อ
ความ ไฮโซ
อ่า
ของบุคคลท่านหนึ่ง
อ่า
เออ
คืออะไรเนี่ย
ความไฮโซมูลค่าต้องมา
แสดงว่ามันต้องแบบ
เออ
ความเบอร์ใหญ่ความเบอร์ใหญ่ความเบอร์ใหญ่
แพง เออบอกเลยดีกว่าพี่อยาก
ใบให้ว่า เขาใช้เองไม่ได้
เอา
เออ
แต่ว่าเป็น บุคคลท่านหนึ่ง
แม่
ซื้อ
ที่แบบ ทำตัวเชิดมาก
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ
ทำตัวเชิดมาก
อ่ะ อ่ะ
เขาเห็นแล้ว
อยากรู้ละ
เขารู้เขาว่ายังไงบ้างคะเห็นของขวัญเขาเห็นของขวัญแล้วว่าไงคะ
ฮะ อุ้ยเขาก็ถ่ายลงนะ
เอาเปิดก่อน
เออ
เขาถ่ายลงเลยแต่ว่าเขาไม่บอก
ชาวเน็ตบอกว่าพูดมาเลยได้ไหมไม่อยากใบ้แล้ว
เออพูดมาเลยได้ไหม
เออชาวเน็ตสงสัย
พี่ทายไม่ถูกสักที
หรอ
เออขึ้นมาเป็นร้อยแล้วเนี่ย
เออ
เออ
คอมเมนต์ถล่มทลายมากตอนนี้
เออเนี่ยโอ้โห
คุณอัดคลิปคุณ
ขึ้นมา
มันขึ้นมาเลยเนี่ย
คอมเมนต์ขึ้นเออ
อ๋อมันขึ้น
บอก
บอกว่าเฉลยได้แล้ว
เออ
เฉลยเป็นของ คุณซูรู เป็นของคุณซูรูใครๆว่าแล้ว
อ๋อ
แล้วไม่ตอบอ่ะ
แล้วไม่ทาย
เฮ้ย นะเป็นของคุณซูรูลูกชายเขานะครับ
เออ
เห็นว่าเขาแบบว่าเป็นคน นิ่งๆเชิดๆเนี่ยเราก็เลยซื้อไปให้สมฐานะเขา
เออ
อ่า
นิดนึงเวลาแบบจุง
เรียกว่าเราก็รู้ใจกันถึงได้รู้ว่าถ้าให้สิ่งนี้ไปเขาจะต้องแบบ
อ๋อ
ถูกใจ
ถูกใจ
ผมไม่รู้ซูรูอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้ครับ
ไม่หมายถึงว่าตัวพ่อ
ตัวเขา
อ๋อ
ของซู
ตัว
ผมว่า
รู
เขาชอบนะผมว่าเขาชอบนะ
เจ้าของ
อืม
ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูว่าเป็นอะไร
ได้
ชาวเน็ตบอกขอบคุณมากค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรด้วยกันอีกไหมคะสำหรับเราสองคน
อืม
ก็มีงานเลยครับ
อืม
มีงานเดี๋ยวก็จะมี เร็วๆนี้ไง งานคอนเสิร์ตของเขานะฮะ
อืม
อ่
นี่
ฝากไว้ด้วย
ก็แล้วนะ
า
นะครับ
อืม
อันโน
ก็คือเราจะต้องไปร่วม
เป็นกรีด
ผมไปดูอยู่แล้ว
ไปดูหรือไป
เอาไปดูเห
ไปดู
ทำอะไรไปดูหรือ
รอ
หรือไปกรีด
ว่าขึ้น
ฮะ
ไปขึ้นหรือไปดู
เออ
งานผมมันเหนื่อยแล้วอะ
ดูอย่างเดียว
ผมปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าผมจะไม่ร้องเพลงอีกเลยปีนึงเพราะว่าเสียงไม่ไหว
อ่า
อ๋อ
แบบว่าขึ้นไปอาจจะขึ้นไปโชว์ตัวเฉยๆก็ไม่มีเลยเหรอ แฟนๆอาจจะ
อาจจะให้หลุดเหรอ
ว่า
อ่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> แสดง
เห็นไหมโอเคโอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
เคโอเคโอเคไปดู
ก็คือไม่ spoil
ไม่มี
เออ
อ๋อ
ชาวเน็ตบอก
อีกแล้ว
ครับ
ชอบไปอีกแล้ว
อีกแล้ว
ก็คือให้เซอร์ไพรส์กันว่าวันนั้น
เน็ตคุณเร็วมากนะ
วอจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ใช่ไหมในวันนั้น
real time อย่าคาดหวังเลย
อืม
ผมว่าอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็ได้ ก็ไม่มี
เออ
แต่ไปแน่นอนเคลียร์คิวไว้ละไปแน่นอน
ใครรู้ แต่ไปแน่นอนครับ
ตอนนี้เราได้เห็นเขาซ้อมได้อะไรไหมพี่วอ
ยังครับ
ยังเลย
ใช่ครับ
ที่เราบอกว่า
มันเป็นความลับ
<laughs> ความรักจริง
เป็นความลับของผม
ที่เราบอกว่าเราไม่ร้องเพลงแล้วเพราะว่าเราเจ็บคอหรืออะไรยังไง
ผมอาจจะหลอกอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้อะ
เอาอีกแล้วชาวเน็ต
ชาวเน็ตบอก
ชาวเน็ตบอกว่า
ถามว่าจริงไหม
ชาวเน็ตเป็นห่วงชาวเน็ตเป็นห่วง
อ๋อ ทำเน็ตเป็นห่วง
ใช่ว่าเราแบบเป็นแบบไม่สบายอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นโอเคดีครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดีกว่าไปรอรับ
อืม
ต่อไปแน่นอน
ชมดีกว่า เรือจะไม่ไปก็ได้
อ่ะ
อ่ะพี่ถามอีกคำถามหนึ่งสุขภาพเราแปลว่าเสียงเราโอเคใช่ไหม
ครับ เสียงผมโอเค
อืม
เสียงผมโอเคแต่ว่าแค่ห่างหายจากการร้องเพลงหนักๆไปเพราะว่า
อ่า
ตอนคอนเนี่ยผมซ้อมแบบซ้อมเยอะมากแล้วพอ
อ่า
จบอะ
อืมอยากพักอ่า
ผมเลิกเลยผม ไม่ซ้อมอะไรต่อ
แต่ตอนนี้ถ้าแบบมีนี่ให้ก็ไม่เอาเลย ยื่นใหม่
ก็อาจจะต้อง
<laughs>
นิดนึง
เออพักก่อนเนาะเพลง
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ
ภาพนิ่งก่อนนะครับ
ซักผ้าเก่งมาก
เออ อขยี้
กดเครื่องก็เก่ง
เออขยี้เก่งไหมคะ
ขยี้ก็เก่ง
ตัดสินใจยังไงฮะรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ครับผมก็จริงๆใช้โอโม่ตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับผมได้ยินโอโม่มาโอ้โหทุกคนก็น่าจะอยู่กับโอโม่มานานแล้วครับแล้วก็ตั้งแต่เขาติดต่อมาเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่พลัสนะครับผมแล้วก็เป็นโอโม่พลัสสูตรใหม่ด้วยเป็นสูตรน้ำครับ
เราจะลองใช้แล้วใช่ไหมพี่
ทดลองแล้วครับพี่หนุ่ม
ข่าวหอมติดมาจริงปะ
ก็ต้องถามคนดมมาสิ
<laughs>
อย่างวันนี้มีหลายกลิ่นมากเลยค่ะพี่ขา
ติด ครับผมก็จริงๆมีหลายกลิ่นมากๆนะครับสมมติแบบไปเลือกใช้กันได้เลย Sakura Romance Morning Rosy Lily อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆมีถึง5กลิ่นนะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาใช้ดูแล้วก็หอมนานติดยาวนาน4สัปดาห์แน่นอนครับ
ค่ะเอาวันนี้ก็ได้เดินแบบด้วย
เดินแบบด้วยสะดุดบ้างอะไรบ้าง
ใช่
<laughs> ชุดบังนะคะ
แต่ก็มา
ครับ อะไรนะ
ปังอยู่นะปังอยู่นะ
ก็ปังอยู่
เออ
เหมือนได้อยู่
เออวันนี้
จังหวะที่ไฮดรอลิกมันพาตัวลอยขึ้นไปเป็นไงพี่
ก็ตกใจเหมือนกันครับจริงๆเหมือนทางการนะเขาบอกอยู่แล้วว่าจะมีไฮดรอลิกยกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอ้ได้ครับไม่กลัวความสูงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ระหว่างความสูงกับชุดข้างหลังอะไรวิวกว่ากันคะ
อะไรนะครับ
ความสูงกับชุดข้างหลังอะไรวิวกว่ากัน
อากาศมันร้อนพี่หนูแต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศ
เออ
แฟนคลับก็ลุ้นมากเลยนะคะว่ามันจะแบบชั้นในมันชั้นนอกมันจะ
แต่ว่า
จะเป็นยังไง
ต้องหลุดออกหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
เออแต่น้องพีพร้อมจะถอดตลอดเวลานะ
มันเป็นชุดง่ายๆไงพี่
เออ รู้สึกยังไงกับชุดนี้บ้างคะวันนี้แบบว่ามาเต็มเหมือนกันน้องพี
ก็ลูกค้าก็อยากให้แบบว่ามีความเป็นแบบเนี่ย present แบบดอกไม้ความหอมต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็แต่งตัวตามใจลูกค้าไงพี่ไม่อยากแต่งตัวอย่างนี้หรอก
เออเออเออ อ่า จริงๆเลือกเองไหมคะ
อะไรนะ
เลือกเองหรือลูกค้าเลือก
ลูกค้าเลือก
ดูแล้วไม่ใช่
แต่ชุดของพี่หลังๆนี่มีแอบเซ็กซี่บ่อยๆนะ
เออ โอ้
ก็แต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศนะครับช่วงนี้หน้าฝนไงมันแบบร้อนอบอ้าวก็ต้องแบบ
อ่า
อ่ะ
โชว์ผิวหนังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไหนโชว์สักหน่อยค่ะงั้นเอียงหันหลังนิดนึง
อ้อยตก
ว้า
อ่ะน้องพีพูดถึงงานช่วงนี้3 วัน
ได้ครับ
มาก
เราทำงานทำงานต่อ
ชุกมาก3 วันติดอย่างเงี้ยเออเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็
โอ้
ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อยครับก็3วัน3วันนี้ก็3วันติดแล้วที่สยามครับผมก็ดีใจครับที่ทางลูกค้าให้โอกาสมากกว่าครับผมแล้วก็จริงๆดีใจมากกว่าที่ได้มีโอกาสมาเจอเนี่ยแฟนๆทุกๆคนเลยครับ
เออ เออ หลายคนบอกว่ามันเป็นจังหวะไหมที่แบบเออจริงๆรับอยู่แล้วเนาะมันเลยแบบติดกันขนาดนี้เลย
ใช่ด้วยครับผมแล้วก็จริงๆมันมีคิวซ้อมอะไรหลายๆอย่างด้วยครับมันก็เลยทำให้จังหวะงานมันอาจจะมารวมๆกันช่วงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็
เออ
แต่ว่าขอบคุณแฟนคลับมากกว่าที่3วันติดแล้วก็ยังมากันทุกๆวันเลยแล้วก็มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามมากๆเลย
พูดถึงการ
แต่พี่ก็สู้ทุกวันเลยนะคะ
อะไรนะครับ
สู้ทุกวันเลย
สู้อยู่แล้ว
เออ
เออ
พี่ลูกเกดบอกให้เป็น fighter
แล้วพีก็
เออ
กำลังใจล้นเหลือมาก
จะเป็น
อะไรครับ
พีก็จะเป็น fighter
พี่จะเป็น fighter
เอาพูดถึงการออกงานของน้องพีแต่ละครั้งก็ชอบเรื่อง look เรื่องแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างแต่ละวันน้องพีแบบว่าเตรียมตัวยังไงบ้างในการทำง
ครับ ครับผมก็จริงๆเราก็จะคุยกับลูกค้าก่อนนะครับจากสินค้า
กับ
Product อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะคุยกับลูกค้าว่าเขาอยากได้แบบไหนอยากให้มันเป็นแบบในทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
อ่า ค่ะเออ
blend in ความเป็นตัวเราลงไปครับก็ทุกๆงานก็จะเป็นพี่ลูกค้าแล้วก็พี่ๆสไตลิสต์ช่วยๆกันทำครับ
เออ เออ น้องพีจิก
มีหนักใจเรื่องลุคแต่ละวันไหมครับพี่ครับ
ก็หนักใจนะครับหลังๆก็หมดมุกละ
เออ เออแสดงว่าเราก็จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันเวลาออกงาน
อะไรนะครับ
จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันเวลาออก
จริงจังครับจริงจังก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกๆงานออกมาดีที่สุดมากกว่าครับผมแล้วก็ให้ทุกๆคนที่มาเขาประทับใจด้วยครับ
เออ
ย้อนไปวันเกิดบิวกิ้นนิดหนึ่งยังไม่ได้คุยกันเลยวันเกิดบิวกิ้น
ครับ วันเกิดบิวกิ้น
คนแรกและคนสุดท้ายคือยัง
เออ
คนแรกและคนสุดท้ายก็ไปได้
ไงคะ
Happy Birthday มาครับผมก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 ที่ 8 แล้วครับที่ Happy Birthday บิวกิ้นมาครับผมก็แอบไปเซอร์ไพรส์เขาที่บ้านนะครับ
อ่า
นัดกับพี่ชายเขาหรือยังไงนัดกับคนในครอบครัวเขาหรือยังไงพี่
ก็
ให้นัดกับพี่ชายเขาจริงๆให้ทีมพี่ๆทีมผู้จัดการอะไรเนี่ยครับผมก็คุยกันว่าเอ้ยจริงๆวันนี้เขาอยู่ไหนเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็นัดกับพี่ชายเขาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่อยู่
อืม
บ้านพอดีเขาไปเที่ยวต่างประเทศครับผมก็เลยบอกให้พี่ชายเขาแบบแอบมาเปิดบ้านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
reaction บิวกิ้นเป็นไงบ้างยังเซอร์ไพรส์อยู่ไหมหรือว่าชินแล้ว7-8 ปี
ตกถือเค้กเข้าไป
เขาก็ช็อกนะครับเขาก็เพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนวางแผนไว้ตั้งแต่วันแรกเลยอะไรเงี้ยหนูก็บอกเขาว่าเอ้ย
เออ
Happy Birthday นะอะไรเงี้ยทำเป็นเหมือนว่าแบบไม่ไปแล้วอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อ่า ไม่มีอะไร
แผนเซอร์ไพรส์มันยากไหมพี่เพราะว่ากลัวหลุดโป๊ะ
เออ
ก็ยากเหมือนกันนะครับเหนื่อยแล้วเนี่ยหลายปีหลายปีจะหมดมุกแล้วนะ
ปีแล้ว
แต่ว่าปีหน้าพี่จาว่า จะโหนแบบมาจากเฮลิคอปเตอร์
เออเล่นใหญ่เลยนะ
หน้าบ้านเลย
แต่ครั้งนี้ก็ไม่โป๊ะใช่ไหมครับพี่
ครั้งนี้ไม่โปครับครั้งนี้ไม่โป
เออกัน
เขาน่าจะตกใจพี่ยงมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนพี่ยงเขาไม่ค่อยไป Happy Birthday ใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า ค่ะของขวัญ
ของหวานของฝาก
หลายคนจับตาคราวที่แล้ว
ของฝาก
หรอก
กล่องแดงเขาให้กล่องแดงเรา
แดง
ครับ
เรากล่องอะไรคะ
ไม่รู้ว่า
เออ
คนหัวอีกแล้ว
ปวดหัวอีกแล้ว
เราปวดหัวเก่งมาก
แต่ว่าเสื้อหอมมาก
เออสรุปเอาโอโมให้เขา
หอมมาก เอา
เป็นของที่เขาถูกใจไหมพี่บี
เอาเนี่ยครับก็ช่วงนี้เขาอินกับแบบของตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยซื้อเป็นพวก ของแต่งบ้านอะไรเงี้ยให้เขาเนี่ยแหละครับ
รู้ได้ไงว่าเขาชอบแบบไหนสไตล์ในการของที่แต่งบ้านพี่
ก็จริงๆเหมือนพอเราได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกันบ่อยๆช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับที่ได้มีโอกาสไป fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็จะสังเกตว่าเอ้ยเหมือนเขาชอบเดินเข้าแบบร้านเฟอร์นิเจอร์มากขึ้นเขาชอบแบบของแต่งบ้านมากขึ้นเหมือนตอนนี้เขาแบบกำลังทำออฟฟิศอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยซื้อเป็นแบบเออของแต่งบ้านไว้วางบนโต๊ะที่ทำงานเขาอะไรเงี้ยให้เขาครับ
ใส่ใจนะ
อ่ะ
ใส่ใจมี detail นะ
แต่ที่
ก็ต้องนิดนึงเดี๋ยวเขาแบบน้อยใจไง
เอ
มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับของชิ้นนี้
อ
สำหรับ
ก็พี่ว่าจริงๆของทุกๆอย่างที่ตั้งใจเลือกให้เขาก็อยากให้เขาใช้มากกว่าครับผมก็ความหมายพิเศษอาจจะไม่ได้มีแบบอุ้ยพิเศษมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตั้งใจซื้ออยากให้เขาได้ใช้จริงๆแล้วก็อยากให้เขาได้เห็นสิ่งนี้ในทุกๆวันจริงๆครับ
แสดงว่ามองในทุกๆครั้งในของขวัญชิ้นนี้ก็จะคิดถึงพีได้เลย
เออ
ก็แล้วแต่เขาละกันเออ
เออ
เขาว่าอะไรบ้างเราไปสนุกไปเซอร์ไพรส์มีของขวัญ
บิวไม่เปิดเลยมั้งพี
อ้าวจริงเหร่อ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม ไปถามเขาดู
อ่า
ว่าเขาชอบหรือเปล่า
เออ
เราบุกไปคนเดียวเลยหรือว่ามีใคร
ก็มีพี่ๆหลายๆคนครับผมก็มีที่ทีมงานของฝั่งพีด้วยแล้วก็วันนั้นพีก็พยายามมาเดินที่นี่ครับให้แบบเหมือนคนเห็นว่าแบบเหมือนเราอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ยเผื่อเขาดูแบบโซเชียลอยู่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาตามพี่ยงไปด้วย
อ่า
จ้ะ
อ้าว
นอกจากของขวัญคุณอวยพรเขายังไงบ้างครับคุณพี
ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆเลยครับผมเขามีทุกๆอย่างอยู่แล้วขอให้เขามีความสุขมากกว่าแล้วก็ขอให้เขาสนุกกับทุกๆอย่างที่เขาทำแล้วก็ enjoy กับทุกๆ moment ที่เข้ามาในชีวิตเขามากกว่าครับ
เหมือนหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาน้องพีก็บอกว่าเออมันมากกว่าคู่จิ้นเนาะมันเป็นเหมือน partner เป็นเหมือนอะไรกันแล้วบอกอะไรกับบิวกิ้นเขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับดีใจมากๆที่ได้มีเขาเดินร่วมทางเดินมาด้วยกันขนาดนี้ครับผมแล้วก็ทุกวันนี้บิวกิ้นก็ยังน่ารักกับพีเสมอยัง support ตัวพีเสมอในทุกๆด้านเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่ใน part ส่วนตัวเป็นกำลังใจให้กันจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ จริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อาจจะไปหาความสัมพันธ์แบบนี้อีกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาน่ารักกับพี่จริงๆแล้วเขา support พี่จริงๆมากๆจริงๆครับ
อย่างเวลาที่เรา down เขาก็อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลานะ
ใช่ครับผมอย่างเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยใน2-3วันเนี้ยเขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือพี่จริงๆเขาเป็นคนที่ติดต่อคุณหมอหลายๆท่านให้หา opinion ให้เราหลายๆทางเป็นคนที่คอยมาดูแลเราตลอดจริงๆคืออย่างเขาซ้อมช่วงนี้เขาอาจจะซ้อมคอนเสิร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งที่เขาซ้อมเสร็จหรือว่าก่อนที่เขาจะไปซ้อมอะไรเงี้ยถ้าเขาแวะมาหาพี่ได้เขาก็จะแวะมาตลอดครับ
ไปมาตลอดตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังอยู่ในห้อง ICU อยู่ครับผมแต่ว่า การรักษาค่อนข้างที่จะได้ผลแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วครับ ไปในทางที่ดีแล้วครับไปในทางที่ดีแล้วโล่งใจไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ
เราเบาใจแล้ว
ดีใจแล้วครับดีใจสบายใจแล้ว
คุณหมอบอกไหมว่าจะโอกาสออกจาก
แนวทาง
ICU ได้เมื่อไหร่
ก็จริงๆช่วงนี้ก็ติดตามอาการไปอยู่ครับผมพยายามหาสาเหตุกันอยู่ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่านะครับเท่าที่คุยกับคุณหมอมาก็อาจจะประมาณ1อาทิตย์หรือว่า5วันครับผม
ตอนนี้คุณหมอก็ไม่ได้หนักใจอะไรแล้วใช่ไหมเริ่มเบาใจแล้วในการเจอแนวทางในการรักษาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเหมือนตอนแรกเราพยายามหาทางรักษากับสิ่งนี้อยู่เพราะเราไม่รู้สาเหตุไงครับแต่ตอนนี้เหมือนการรักษามันเริ่มได้ผลแล้วมันเริ่ม active กับตัวยาบางตัวมันเริ่ม active กับการทำบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้ตอนนี้แบบเราก็รู้สึกว่าเออเรา go ไปใน way ที่มันถูกทางนะครับ
อ๋อก็น้องพีก็สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นครับ
หลายคนเป็นห่วงเยอะมากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา
เออเป็นห่วงก็
ครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเรามีกำลังใจที่ดีจากทุกๆคนตรงนี้ด้วยครับพี่ๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนี่แฟนๆทุกคนที่มากันตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่มากๆครับผมทุกๆคนเป็นคนที่ช่วยเหลือกำลังใจของทุกๆคนเนี่ยมันช่วยเหลือตัวพีแล้วก็ครอบครัวพีอย่างมากๆเลยครับ
เออ แต่ทุกครั้งน้องพีก็
หลายคนชื่นชมความเป็นมืออาชีพของเราในการทำงานเวลาบนเวทีคือเราแบบว่าไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องหรือว่าอะไร
เออ
ก็จริงๆเราพีก็อยากจะเต็มที่ให้ทุกๆงานเนี่ยแหละครับผมพยายามจะทำทุกงานออกมาให้ดีที่สุดแต่ว่า ถ้างานไหนที่ผ่านมาขอโทษลูกค้าด้วยทุกคนถ้าแบบอาจจะมีแบบว่าหลุดแบบ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บ้างครับผมมึนๆหน่อยช่วงนี้นอนน้อยนิดนึงครับ
มึนๆหน่อย เออ
ก็จะพยายามพักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็จะกลับมาลุยงานให้เต็มที่เหมือนเดิมครับ
แต่ว่าบาง moment อย่างหลายๆงานเนี้ยน้องพีก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆที่เห็นแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
จริงๆครับเหมือนแบบมีคนมาสะกิดเราอย่างเงี้ยถามว่าเป็นไรไหมอย่างเงี้ยเราก็จะ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามครับอยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากกว่ามาเจอกันเราอยากให้ทุกคน happy มี mood ที่มีความสุขแล้วก็ได้แต่สิ่งดีๆกลับไปครับผม ไม่ร้องไห้แล้วพอแล้ว
พอเมื่อกี้
พี่จะเป็น fighter
แล้วก็ฮุบเหมือนกันนะเมื่อกี้
แต่ก็คือเมื่อกี้ก็ทุบอยู่นะ
ฮึบนิดนึง
เออ
ส่งเองแล้วทุบเอง
เราเห็นไงครับเราเห็นบรรยากาศที่มันแบบจริงๆแบบพอเราได้เห็นว่าแบบกำลังใจ
เออ
ที่มีตรงเนี้ยมันมากขนาดไหนแล้วมัน นะไม่พูดแล้วค่ะ
เอาหลังจากนี้น้องพียังมีงานต้องต่อเนื่องไหมคะหรือว่าเป็นเบื้องหลังแล้วเป็นงานข้างหลัง
ก็จะมีครับมีงานผลงานออกมาให้ติดตามกันต่อเนื่องครับผมแล้วก็หลักๆช่วงนี้ก็จะลุยเป็นงานอีเวนต์แล้วก็งาน festival เนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆ festival เลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับผม
อย่าง music festival มันจะมีหลายๆเวทีบางช่วงปลายปีมันมีกี่เวทีที่พี่ต้องไปขึ้นเนี่ย
3 4 5ก็เยอะอยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่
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 ชุดพร้อมไหมครับสำหรับ festival แต่ละแบบ แต่ละเวที
สั่งตัดเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ช่วงนี้อากาศจะหนาวนิดนึงนะพี่
อยาก
ใช่คุณ
จะมาแบบไหน
festival อากาศหนาวนะ
ก็เดี๋ยวถ้าหนาวเราก็จะคุมก่อนแล้วเราค่อยแบบ
อ๋อเพราะร้องเพลงมันจะร้อนไปด้วย
ใช่เดี๋ยวมันจะร้อนไงเดี๋ยวพอร้อนแล้วแบบเออ
ก็คือ
เออ
คอไม่ดีละ
จะมีตำนานส่งท้ายปีไหมคะ
ตำนานส่งท้ายปีเหรอครับพี่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปจุดพลุ
แรง
ได้นะ
อันนี้พี่รอดูนะ
พี่รอดู
พี่รอดูนะ
ลูกคนคาดหวังอะ
โอเค
บอกลูกค้าเลย
จ้าอ่ะมาที่เรื่องของเรานะคะ
เอาเรื่องงานซีรีส์ก่อนนะ
ครับ
ที่นิตยสารฟอบยกให้เราเป็นแบบว่าดาวรุ่งเอเชียคนไทยคนแรกของโลก
ครับ โอ้ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นหนังสือนิตยสาร
กระเป๋า
Forbes เนี่ยคือเป็นนิตยสารที่เราติดตามมานานแล้วก็เป็นแบบ
อืม
trend magazine ระดับโลกครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่มีชื่อในนั้นครับ
เออตอนที่เห็นว่ามีชื่อเราเข้าไปนี่คือยังไงฮะตกใจไหมว่าเอ้ยเข้ามาได้ไงแล้วเป็นคนไทยคนแรกอะไรเงี้ย
ตกใจอย่างที่เล่าตอนแรกคือแบบรู้สึกว่า ของปลอมหรือเปล่าแต่ว่าพอเข้าไปเช็คก็คือเป็นของจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากครับก็เหมือนเป็นอีก
เออ
เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจหนึ่งครับให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับ
เป็นผู้นำด้านแฟชั่นด้วยนะ
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆครับเราก็เพิ่งมาค้นพบเหมือนกันว่าเราชื่นชอบแฟชั่นมากๆตอนที่แบบว่าเราได้ทำงานในวงการแล้วก็ได้
เออ
ทดลองหลายๆลุคครับ
อย่างเคสของวินเวลาเราวินออกงานอะไรเงี้ยเรามีส่วนในการช่วยเรื่องเสื้อผ้าหรือลุคต่างๆเองด้วยเวลาออกงานต่างประเทศหรืออะไร
จริงๆทุกงานเลย
เออ
ได้แม้กระทั่งอีเวนต์อะไรทุกอย่างคือเราแบบช่วยดูกันตั้งแต่แรกช่วยกันปรึกษากับสไตลิสต์ครับ
เออ สไตลิสต์ได้ทำงานไหมฮะ
ทำงานครับทำงานทำงานอยู่ครับ
อ๋อโอเค <laughs> แต่เราเป็นคนแบบคิดไอเดีย
สไตล์ไหนที่
ร่วมกันคิดครับช่วยกันครับเขาก็จะรู้สไตล์ผมอยู่แล้วว่าผมชอบประมาณไหนไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาแชร์กันแล้วก็
เออ เออ
รวมกันออกมา
สไตล์ไหนที่วินแบบรู้สึกว่ามั่นใจที่สุดแล้วถ้าเธอได้ใส่เข้าไป
สไตล์ไหนล่ะครับก็จริงๆคือผมจะชอบแบบ oversize หน่อยเป็นชุดแบบ oversize อะไรเงี้ยครับแล้วก็กางเกงแบบว่าพอดีทรงเนี่ยครับก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบ
อ๋อ
ที่จริงอย่างแฟชั่นนี่มันช่วยแรงส่งเสริมแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับเราบ้างอ่ะวิน
เออ
จริงๆหลายด้านเลยนะเพราะว่าจริงๆคือเราทำงานในวงการเนี่ยเรามีโอกาสได้ลองใส่ชุดหลายแบบมากคือบางอย่างบางชุดเนี่ยที่เราคิดว่าแบบเราไม่สามารถใส่ได้หรือว่าเราแบบจินตนาการตัวเองไม่ออกว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ได้ทดลองแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราก็ใส่แบบนี้ได้เนี่ยอะไรเงี้ยเหมือนการเป็นการแบบเปิดโลกให้เราเหมือนกัน
อย่างตอนนี้สนุกกับแฟชั่นมากขึ้นทุกวันเลยไหมครับคุณวินครับ
กดดันไหมพี่อืม
ใช่สนุกมากเพราะว่าจริงๆคือผมทำแบรนด์ของตัวเองด้วยครับ
อ่า
อ๋อ
ผมแล้วเราก็มีโอกาสที่ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของแบรนด์เราครับผมแล้วก็เราไปเจออะไรมาหรือว่าเราได้ลองใส่อะไรมาที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีเราก็เลยเอามาทดลองใส่กับแบรนด์เราด้วย
เออ
อย่างเขาอยาก
กลายเป็นการกดดันไหมพี่วินเวลาแบบว่าจะไปไหนมาไหนมันคนก็จะคาดหวังแล้วเพราะเราแบบเป็นผู้นำด้านแฟชั่น
แต่ละลุค
ครับก็รู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่าคือทุกวันเรา
อืม
enjoy กับการที่แบบเออเราจะหยิบชิ้นนี้มา match กับชิ้นนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก enjoy แล้วก็สนุกกับมันมากกว่า
เมทวินจะไปสุดแฟชั่นได้ถึงขนาดไหนจะมีวันหนึ่งแบบว่าเห็นสไตล์แปลกๆหรือแต่งอะไรที่แบบว่าฉีกแนวไหม
อย่างแต่ละคอลเลค
ก็ต้องลองดูครับต้องรอดูไปเพราะว่าเราก็ทดลองไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะ
เออ
เออ
ว่ามันก็มีสไตล์เทรนด์มันเปลี่ยนตลอดแล้วก็ลองพยายามลองแบบใหม่ๆลองใส่ดูครับ
แต่ละคอลเลคชันใช้เวลา create นานไหมวินกว่าจะได้ออกมาอืม
โหนานมากครับคือแต่ละคอลเลกชันเนี่ยคือเรา plan กันแบบ6เดือน7เดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับว่ามันเป็นไทม์ไลน์หมดเลยที่เราวางกันในบริษัทครับ
อืม
อืม
อ่ะซีรีส์ของโลก
อ่ะมาเรื่องละคร
ครับ
กับพี่เต้ยซีรีส์กับพี่เต้ย
ซีรีส์หน่อยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีรีส์คือ
อ๋อซีรีส์
ก็ที่ จริง
อ่า
อ๋อหนังครับอันนั้นเป็น
หนังอ่า
หนัง
หนังฟิลิปปินส์ครับที่ไปถ่ายที่ฮ่องกง
อ่า
ใช่ครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอดูวันที่จะ เปิดเขาเรียกว่าอะไรฉายเข้าโรงเหมือนกันครับว่าสรุปแล้วจะเป็นช่องทางไหนบ้างหรือเป็นวันที่เท่าไหร่บ้างก็รออยู่เหมือนกัน
ฉายเข้าโรง อืม ถ่ายทำยากไหมพี่วินอันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่เราแบบไปถ่ายทำต่างประเทศเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากคือพูดภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเลย
เออ เออ
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายมากๆเราพยายามแบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอย่างเต็มที่เพื่อแบบจะถ่ายทำเรื่องนี้เพราะเรารู้สึกว่า
อ๋อ เออ เออ
เออเราแบบไม่เคยแบบได้เล่นละครที่เป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วพอเราต้องมาใช้แบบ100%เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
100%
อย่าง
เป็นอะไรที่แบบท้าทาย
อ่า
อืม
ปัญหาก็คือพูดติดติดขัดขัดๆอยู่ด้วยครับเพราะว่ามันตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราไม่มั่นใจเนาะเพราะมันเป็นแบบเรื่องแรกของเราแต่ว่าเราพยายามเต็มที่ให้มันออกมาดีที่สุด
เออ เออ
ด้วยความที่ประกบกับนางเอกต่างชาติครั้งแรกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือผมว่าเรื่องที่กังวลมากที่สุดของผมคือเรื่องภาษาเลยครับเพราะว่าแบบเราเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็สคริปต์ทุกอย่างบททุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ว่าฝั่งเขาก็เขาค่อนข้างเก่งด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะไร
อืม อืม อืม
อ่า
เงี้ยเราก็เลยรู้สึกเออค่อนข้างกดดันเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะแบบ
อ่า แต่ พี่วินก็ไม่ก็มีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้วมั้ยเพราะเราก็เรียนอินเตอร์มา
ยัง เออ
<laughs> ครับแต่ว่ามันคือมันตื่นเต้น
อ่า
เออ
มันก็ยังกดดันอยู่ครับ
เพราะมันจะไม่เหมือนการทำงานตอนเราอยู่ไทยใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างเรื่อง acting อย่างนี้วินมีปัญหาไหมอย่างการรับส่งกันระหว่างเออแต่เขาเป็นนางเอกต่างชาติแล้วเราว่าคน
เออ
ผมว่าด้วย skill ของเขาค่อนข้างเก่งมากๆคือผมโชคดีด้วยที่ได้ร่วมทำงานกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับผมแล้วพอเรื่อง acting เนี่ยเรามีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันด้วยเรามีการ เวิร์กช็อปกันหลายรอบมากกว่าที่จะได้ถ่ายทำจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรื่อง acting ก็โอเคไม่ได้กดดันเท่าเรื่องภาษา
อ่า
ครับ
อ่ะ
อ่ะกลับมาที่ซีรีส์กับพี่
เรื่องหนึ่ง ที่เปิด
อ่ะ
เต้ย
อินิ
ครับ
อีนิกมาสอง
เป็นยังไง feedback เป็นไงบ้างพี่วินหลัง
ใช่
หลังจากเปิดตัวมาแล้ว
จากประกาศออกไป
โอ้ก็ดีมากครับดีมากครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เต้ยครับเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานมาน่าจะ2ครั้งก็คือ
อืม
มีถ่ายนิตยสารรอบนึงแล้วก็มีถ่ายที่เป็นตัวสินค้าหนึ่งครับผมก็มีโอกาสอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาร่วมเล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมก็ดีใจมากแล้วก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์หนังแบบที่พี่เต้ยก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นเหมือนกันที่เขาบอกครับ
อ่า เออ เออ อืม ก็กลายเป็นแบบว่าพี่เขากลับมาบ้านหลังเก่าคือวินก็คือคนแรกเลยพระเอกคนแรก
พระเอกคนแรกเออใช่
ประเดิมเลย
ก็เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มขบวนการอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ารอเรื่องบทแล้วก็โครงเรื่องทั้งหมดด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวรอดูรอติดตาม
ประเดิมเลย
แล้วกระแสเป็นไงบ้างพี่วินหลังจากที่แบบเปิดตัวไปแถลงไป
เราเช็คยังไงบ้างครับ
ได้เช็คกระแสบ้างไหม
กระแสดีครับเช็คครับเช็คกระแสดีมากเลยครับก็มีแฟนๆที่ชอบ Enigma ภาคหนึ่งมากๆแล้วก็มารอติดตาม
เออ
Enigma ภาค2ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนครับแล้วก็มีเห็นบางคนที่แบบยังไม่ได้ดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมาเห็น Enigma 2ก็แบบเหมือนกลับไปดู Enigma 1อะไรอย่างเงี้ยครับก็
แต่หลายคนก็ยังอินกับนางเอกคนเดิมอยู่ซี
เอออย่าง
ครับ
ซั่นหนึ่ง
inter fan ยังอินกับนางเอกซีซั่นหนึ่งอยู่เป็นไง
ครับผมก็ด้วยตัวรูปแบบของเรื่องเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนเป็นภาคเป็นสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตัวอาจินเนี่ยก็จะตัวเรื่องราวเนี่ยก็จะคล้อยตามไปกับตัวละครอาจินมากกว่านะครับ
มันมีคอมเมนต์ดราม่าแบบค่อนข้างเยอะอะค่ะวินว่าแบบว่าเออทำไมถึงแบบมาเป็นเต้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ค่อยเหมาะกับวินเท่าไหร่
อี
เหมือนคนยัง move on จากแบบ
อ๋อ
เออ move on ไม่ได้ move
อ๋อ
ไม่ได้
on ไม่ได้จากซีซั่นหนึ่ง
ครับ ผมว่า รอดูตัวโครงเรื่องก่อนแล้วก็บทก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบซีรีส์ที่
แม่
ค่อนข้างมี
แม่
เฉพาะทางเฉพาะ
ซับหน้า
ซับซับซับแป๊บ
เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ซับหน้าผากให้แป๊บนึง
หนึ่งพี่วิน
เออซับหน้าก่อน
ไหลลงมา
เออ
ไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลทางหน้าผากอะลูก
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วลูก
ถ้าจบแล้วค่ะจะปิดจบแล้ว
เพิ่มอีกนิดเดียว
ฉันได้มาจากด้วย
อ่ะเดี๋ยว เชิญเต้ยเลย
อืมอาจจะเป็นเต้ย
โอ้โห
ไปไหนเอ่ย
แบบมึงจะถือโอกาสขนาดนั้น
น้ำตาไหล
ไปขวัญ
โอเค
อ่ะอีกทีหนึ่งแล้วกันเอา
อ่ะต่อต่อต่อ
ได้ครับ
คำถามเดิม
อ่ะต่อเลย
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากให้รอติดตามมากกว่าครับผมว่าดูแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นยังไงมันอาจจะเป็นรูปแบบเฉพาะในรูปแบบที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชินแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
เราพอจะเห็นกระแสผ่านๆบ้างไหมคะที่แบบคนไม่ค่อยที่จะแบบว่า
เออ เออคนไม่ move on คนอยากไม่อยากให้
เออไม่ move on ไม่ยอม move on
คู่กันอะไรเงี้ย
ตัวผมเองไม่เห็นนะครับไม่เห็น
เออ
ส่วนมากจะเห็นแต่คอมเมนต์ดีใช่ไหมครับ
เลย ใช่เห็นคอมเมนต์ดีๆเป็นส่วนใหญ่ครับก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่
เออ
move on ก็ให้รอดูก่อนใจเย็นก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูก่อน
อ่า
ไม่หน่อยใช่ไหมพี่วินเพราะว่ายังไม่ทันได้เริ่ม
เออ
เออ
ถ่ายทำ
ได้เริ่ม
ก็มา
ก็
โปรเจกต์
แล้ว
กระแสแบบ
เลย
แล้ว
แอนตี้มา
ไม่น้อยครับไม่น้อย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 ครับ
เออ
ดูเหมือนเราเข้าใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับพี่วินค่ะ
เออ รับมือได้แล้ว
ครับก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วครับก็รู้สึกว่าเราก็เจอ
เออ
feedback อะไรหลากหลายมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เจนวงการละ
อะไรฮะ
เจนวงการละ
เจนวงการแปลว่าอะไร
เราว่า
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ expert
มีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้ว
อ๋อ
เออโหแต่หนุ่มอินเตอร์อีกแล้ว
ก็ <laughs> ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับผมแต่ว่า
อธิบาย
เออ
เราก็พอที่จะได้รับ feedback ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอยู่แล้วมาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็นำในสิ่งที่ไม่ดีเราสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็นำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเอง
อืม
ได้คุยกับพี่เต้ยเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ยังเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับ
อืม
และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะสำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน B3 และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง Weekend แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ